อยากได้อะ ทำไมเจนึงไม่เล่นเองนะ มาอาศัยคนอื่นนะ ไม่มีความคิดเป็นของตัวเองหรือไงนะยาซ่อม
โถ่ กูให้โถ่
ไอ้ชั่ว
มาไล่ก็ไม่ซื้อ
พูด ซื้อไปแล้ว
เอา หยอกหยอกไม่เอา
ซื้อไปแล้วเดือนที่แล้วซื้อไปแล้ว
เอาเดี๋ยวผม ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพอแล้วไม่เอา
อะไรอะไรเป็นอะไรเนี่ย
เกลียดเจ็บแก้วหู
ขอบคุณนะครับก็ขอบคุณ
ขอโทษเจนะครับแซวเล่นนะครับ
น้องๆด้วยนะครับ แซวเล่นครับเอเป็นคนชอบเอาเรื่องจริงมาแซว น้องเอ็มหัวเราะใหญ่ฮ่า ขอบคุณครับขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจที่มอบให้กับพวกเราเลยนะครับ
ครับ
4 วันนะครับ4 วันนะครับแห่งความวุ่นวายในบ้านผมเนี่ยวุ่นวายมากครับ4 วันนี้ <laughs> ผมโคตรปวดหัวเลยแต่ว่าทุกอย่างนะครับหน้าไลฟ์นะครับท่านอาจจะไม่รู้แต่หลังกล้องโคตรปวดหัวเลย
ไอ้นู่นหยิบไอ้นี่ไอ้นี่หยิบไอ้นั่น
เพราะว่ามัน ทุกอย่าง
วันนี้ไม่มีใครอะพี่เอกยงหยิบชุดให้ผมใส่อะคิดเพื่อนเลย
คือท่านผู้ชมทุกอย่างคือมันโดนบีบเวลามันโดนบีบจำนวนคนทุกอย่างมันโดนบีบหมดครับบีบจนผมหน้าเขียวเลย
ไม่ใช่ไม่ได้บีบอย่างนั้นมีไอ้เฮียนี่เขานั่งอย่างเดียวครับทำอะไรไม่ได้เลย อะไรก็ไม่หยิบไม่จับอะไรทั้งสิ้น
นะครับแต่ว่าทุกอย่างคือทำออกมาแล้วมั
เจ็บว่ะเจ็บว่ะ
สนุกมีความสุข
นมีความรู้สึกดีกับตรงเนี้ย
ใจเหรอ ใจเหรอ
บางทีกูอยากเขกหัวมึงอะโถ
พี่เมื่อกี้ผมไม่ตั้งใจนะพี่อย่าโกรธผมนะเมื่อกี้ผมย่อมากแล้วผมรู้
ฮะ
<laughs> ผมรู้
ไอ้ดอกเนี่ยรับไม่ได้
กูอะจ้องไว้
พี่เองนี่แม่งยืนนะมันตดใส่หัวเข้าผมอ่ะอันนี้หนักกว่าอีก
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับก็อยากทำยังไงก็ได้ให้หน้าไลฟ์เนี่ยออกมาสนุกครับกับท่านผู้ชมนะครับตั้งแต่เราอยากจะสุขตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะครับตั้งแต่เปิดไลฟ์จะเป็นน้องเปเป้หรือจารย์พรเทพนะครับเราอยากให้มีความสนุกตั้งแต่ตรงนั้นเลยนะครับก็คือ
ใช่ฮะ
มันไม่มีงานอะไรที่จะไม่เหนื่อยมันไม่มีงานอะไรที่จะไม่ต้องต่อสู้ครับไม่ว่างานของท่านงานของพวกผมทุกอย่างต้องต่อสู้กันหมดเราเพราะฉะนั้นเราไม่มีสิทธิ์มาบ่นเราต้องทำให้ดีที่สุดนะครับขอบคุณด้วยขอบคุณนอกจากขอบคุณ
จริง
FC ขอบคุณ FC บ้านราชันแล้วนะครับก็พี่ก็อยากขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะครับไม่ว่าน้องๆที่ อยู่ประจำไม่ว่าจะเป็นน้องเจน้องเอน้องสุธีน้องอาร์ตนะครับแล้วก็หรือว่าคนที่มาแล้วก็กลับเลยถือว่าพวกเขาก็ให้ความร่วมมือนะ
ครับ
เขาต้องแต่งตัวมาจากบ้านท่านผู้ชมคิดดูนะเดี๋ยวผมขอเล่านิดนึงกี่ทุ่มแล้วเนี่ย
อีก5 นาทีครับอีก5 นาที
อ่ะผมขอ5
ทัน
นาที น้องๆที่มาเนี่ยผมบังคับให้เขาแต่งตัวออกจากบ้านท่านผู้ชมแล้วบางทีท่านผู้ชมคิดดูอยู่ <laughs> เอื้ออาทรชั้น3เงี้ยสมมุตินะ
เออ
ต้องใส่มงกุฎกันออกมาแต่งชุดลิเก
ไม่ใช่หรอก
ต้องเดินลงตึกออกมาขึ้นรถกัน
ไอคนไอแค่เดินลงงานไม่เท่าไหร่อาจารย์พรเทพเนี่ยอาจารย์พรเทพเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แต่งเต็มมากครับเขาจะไม่มาใส่อะไรที่นี่เลย
เขาเป็นคน เขาแต่งเต็มทั้งชุดเลย
ชุดลิเกแล้วเขาใส่รถเขาฟิล์มใส่ท่านผู้ชม
ครับ
แล้วหัวมอนก็ติดไอหัวมอนก็สูง
อ่า
แล้วบ้านเขาอะรถติดอย่างเฮียแล้วคิดดูดิตลาดเต็มไปหมด
นี่
แล้วผมใช้วิธีสลับกันเข้ามาเอารถเข้ามาได้ทีละคันมาจอดหน้าบ้านแล้วก็ลงมาคนอื่นก็ต้องไปจอดหลบตรงอื่นก่อนเมื่อรถคันนี้ออกรถคันต่อไปเข้ามาแล้วก็ลงมานะครับก็ต้องแก้ไขสถานการณ์ไปก่อนเพราะช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงล็อกดาวน์แล้วก็เป็นห่วงน้องๆที่ต้องเดินทางกลับด้วยถ้าเกิน3
พี่ ทีละคัน ค่อยๆทยอยมา พี่
ทุ่มก็มีด่านอีกตำรวจจับอีกนะครับถ้าโดนปรับ 20,000 ก็ไม่คุ้มอีก
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น
พี่สั่งลิเกแต่งตัวมาแล้วอ่ะอีตอนลิเกแต่งตัวมาพี่ออกกฎอีกข้อหนึ่งใช่ไหม
อะไรนะ
ระหว่างที่มันเดินทางมาเนี่ยนะหรือทุกคนที่เดินมาใส่ชุดลิเกมาห้ามจอดรถแวะเซเว่นหรือว่าไปเก็บเด็ดใบยอเด็ดสโหน่ข้างทางไม่ได้
ทำไม
อาจารย์พรเทพแบบใส่ชุดลิเกไปยืนเก็บเด็ดไอ้ดอกสโหน่ดอกใบยอข้างถนนเลย มึงคิดดูกูเจอมาแล้วอ่ะเมื่อ2 วันก่อนเนี่ย
ไม่ใช่
แล้วก็ขออนุญาตให้ลิเกทุกคนก่อนเข้าไลฟ์ต้องขี้เข้ามาก่อน อย่ามาตดเพราะเพื่อ มาทำให้บรรยากาศ
มัน
เฮ้ย
อึมครึมชวนอ้วก
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้ดิกูเสียนะ
ท่านผู้ชมตอนแรก
เสียคนนะเว้ย
โอ้
มันก็ดูขำครับเขาตดแรกๆก็ตดขำๆอะแต่เมื่อกี้คือมันเหม็นน่ะ
ไม่
โอ้โห
พี่ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเอพี่ขอได้ไหม ก่อนเข้าไลฟ์มึงช่วยขี้ก่อน
เป็นไหมเมื่อวานวันนี้ผมใส่ชุดลิเก
มึงตดทีแรกไม่เป็นไรทีสองทีสามมันเริ่มแบบเวียนหัวแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าผมใส่ชุดลิเกสังเกตไหมผมจะไม่ตด
ไม่จริง
เพราะว่ามันรัดพอผมได้ถอดชุดลิเกมันผ่อนคลาย
อ่ะขอเรื่องสุดท้ายครับ
ไม่ไหวแล้ว
ขอเรื่องสุดท้ายครับตอนนี้นะครับเงินทำบุญนะครับเงินทำบุญทุกบาททุกสตางค์นะครับตอนนี้ผมได้จัดซื้อจัดหามาครบแล้วตอนนี้เหลือเงินอยู่ประมาณ 1,000 กว่าบาทเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ฟังนะครับ
ผมขอ แจกก็แชร์
โธ่
เอ็กมันไม่ว่าหรอก
นี่เงินทำบุญคนเขาจบมาเขาก่อนเขาโอนมากดโทรศัพท์เนี่ยเขายกมือจบมาว่าทำบุญให้กับเอ็ก
เหรอ ไม่เป็นไรไม่ถือผมไม่ถือผมได้ขอเอ็ก
นี่
ค่าแชร์
ทำก็ทำน้อยยังจะมาขออีก
เออจริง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 
ตอนนี้นะครับตอนนี้ผมนะครับผมได้ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง ผลิตออกซิเจนนะครับแล้วก็เครื่องเขาเรียกว่าชุด PAPR ตอนนี้กำลังจัดส่งมาจากบริษัทเป็นของนำเข้าจากต่างประเทศครับถึงบริษัทและตอนนี้กำลังส่งเคอรี่มาที่บ้านผมนะครับและตอนนี้ผมได้รับ ยาฟ้าทลายโจรมาแล้วนะครับ150 กระปุกนะครับแล้วก็กำลังรออีก150 กระปุก ผมหายาฟ้าทลายโจรทั้งหมด300 กระปุกนะครับแล้วก็ได้ เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วอีก200 เครื่องแล้วก็ได้ประหลอดวัดไข้นะครับอีก200 ชุดนะครับเพราะว่าผมได้ปรึกษากับ คุณหมอแล้วว่าเวลาเอาออกไปบริจาคที่โรงพยาบาลสนามเนี่ยเราจะจัดเป็นชุดครับก็คือว่า จะมียาฟ้าทะลายโจรจะมีประหลอดวัดไข้จะมีเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วนะครับ เราจะจัดเป็นชุดๆเลยเราจะได้มี
อ๋อห่อเป็นชุดเลย ห่อเป็นชุดเลย
เราจะได้มีทุกอย่างให้เขาครบเลยในเมื่อเราจะทำแล้วนะครับ
ครับ
ครับตอนนี้เราก็ได้เราได้ช่วยคนนะครับตอนนี้คือ200ชุดขึ้นไป
อย่างน้อยคือ200 คนเลยทีแรกเลย
อย่างน้อยคือ 200ชุด ประหลอดวัดไข้ผมสั่งมา200ชุดนะครับได้ในราคา100บาทนะครับเฉพาะประหลอดวัดไข้ได้ 100 บาทก็ 20,000 แล้วก็
รวดเดียว 200ชุดก็ 20,000แล้ว
ที่วัดปลายนิ้วเนี่ย165บาท
200ชุดก็ 32,000
200ชุด 32,000แล้วก็ชุด PAPR ก็ 32,000 เช่นเดียวกัน
แพงมาก
ครับแล้วก็ส่วน
32,000 84,000แล้ว
แล้วก็ตอนนี้
ถังออกซิเจน2ชุด
ออกซิเจน ก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้รอให้ของมาถึงเราอย่างเดียวนะครับแล้วก็รอยาอีก150กระปุกให้มาถึงเราอย่างเดียว
โอเค
นะครับตอนนี้ผมคิดว่า ถ้าเกิดช่วงจันทร์อังคารมาถึงเรียบร้อยผมจะเอาไปส่งมอบให้ทันวันพุธที่ผมตั้งใจนะแต่ถ้ามีติดขัดอะไรยังไม่ทำเพราะตอนนี้การส่งมอบเนี่ยบางที
มัน
มีปัญหาเรื่องจังหวัดผมเป็นสีแดงด้วยตอนนี้
ใช่ครับจุดคัดกรองก็คือเขา
นะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะมาประชาสัมพันธ์ให้ท่านทราบถึงความคืบหน้านะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงวันหยุดเดี๋ยวผมจะส่งข่าวนะครับทางด้านหน้าเฟซอีกทีว่าเราจะไปส่งมอบกันวันไหนนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมกำลังใจนะครับขอบคุณทุกท่านที่รักบ้านนี้ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรามีคำวาจาใดไม่สุภาพ
เยอะ
กราบขอประทานอภัยครับพบกันใหม่ไลน์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รีบมานะแม่จอมขวัญ แม่อย่านายนี้โปรดปราณีลูกนี้เถิดนั้น ร้องรำแม่อย่าทำลังเลและแต่งกายให้เก๋ มาชมลิเกร่วมกัน ยาพาราหาซื้อง่ายครับตอนนี้ฟ้าทลายโจรหายากครับ
ฝากเสียงใสๆ
เราเลยเอาของยากไปให้ครับ
เอกและชัยทุ่มใจสร้างสรรค์
เชื่อเฮ้
สร้างแสงเสียงสีทีมงานฉันดีมากมีมุมมัน ก็สวนเสลิเกหนุ่มสาวตาคมหน้าขาว แพรวพราวอำพัน
ฝากชื่อเรียกใช้
กลับบ้านชุดนี้เลย
อย่าได้เยอะยันช่วยดันให้ดังเป็นดาวอย่างคนอื่นเขากราบเท้าวอนท่านโปรดมาเมตตากันได้ไหมแฟนจ้าเปิดใจ
เดี๋ยวไม่ทัน3 ทุ่ม
ว่ายังไง
ชมไลบ้านลาชันอาทิตย์หน้าพระเจอกันจ้า
บ๊ายบายจ้า